ชาวเน็ตเย้ยแมท หลังสงกรานต์พูดถึงอดีตเมียและลูก ลั่น สุดท้ายแอฟก็ยังเป็นที่หนึ่ง ยังคงเป็นประเด็นที่มีคนให้ความสนใจกันข้ามปี สำหรับแมท ภีรนีย์และหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ ที่หลังจากประกาศคบกันก็มีภาพหลุดที่ทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันอย่างเป็นทางการ เหล่าชาวเน็ตต่างขุดเรื่องราวที่ผ่านมาของทั้งคู่ขึ้นมาตีแผ่อีกครั้ง จริงบ้าง มั่วบ้าง พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าสรุปแล้วนั้นทั้งคู่คบกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ล่าสุดได้เปิดโพสต์หนุ่มสงกรานต์ก็ต้องแปลกใจ เมื่อสงกรานต์เข้ามาตอบซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของแอฟ โดยชาวเน็ตถามว่าอยากให้คุณสงกรานต์ช่วยพาน้องปีใหม่และคุณแอฟไปขี่ม้าหน่อยได้ไหม สงกรานต์ก็ได้เข้ามาตอบว่าอยากพาไปครับ ก็ทำเอาแฟนคลับดีใจยิ้มออกกันทั่วหน้า แถมมีบางส่วนตามไปเย้ยสาวแมทถึง IG โดยได้บอกว่าเห็นไหมถึงยังไงแอฟก็เป็นที่หนึ่งสำหรับสงกรานต์ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ